เออติดบล็อกพ่นนี่ ติดแล้วก็พ่นพ่นแล้วก็แกะบัง
แล้วเราก็นอน
อืมนอนในตู้โทรศัพท์เนี่ย ฝันเอาเลขจักมือ แสดงว่าช่วงบ่ายของสิได้เมื่อผู้เดียวตินี่ โอ้ย
นอนหน้าเลย
อืม
โอ้ บ่เห็นวะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อน เดี๋ยวขอหา โหละเออเอาได้แล้วต้องท้ายไก่ๆวะ ถ้าไก่มัน สะท้อนนะ
เออมันขึ้นอยู่กับจุดไทยเดี๋ยว ไม่น่าสิบอก ถ้าใส่กล้องตัวนั้นก็บ่เป็นหยังดอกว่าแต่ว่าแบตมันสิเบิดเดี๋ยวนี้
เออ เอาบ่ เอา เฮ็ดหยังล่ะบ่ เอา เอา อย่างนี้ทีละเนาะ
ตลอดตัว
อย่างนี้
บอกคน
เอาคน เอ้ย
รอบสอง
เอาเค็มๆเด้อรอบสองนี่
เตรียมอยู่แล้ว
เตรียมหลอกสติกเกอร์รถ รอบสองบ่
สองรอบสาม
แกะ เอาเด็กเลี้ยงแกะบ่
เรียกเรียกแก
เดี๋ยวข่อยพาไปมองตูบข่อยมื้อแลง <laughs> ใส่สูทมันเด้
เรียบร้อย ตายแล้วหลังแกคือเป็น จะห้อยสีหน่อยใส่ตัวนี้
หลอกบอก เด้วางหลังแกนั่น นั่น หลังนี่หลังตัวใหญ่นี่ เออ
อืม เขาเป็นตะลุมทับพ่อเห็นว่า
<laughs> ระวังระวังเสาเดี๋ยวเดี๋ยวมือกองถอยก่อน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็นเอาขาล็อกไว้นะเอาขาเกี่ยวไว้
ก่อสร้างด่วน
เคยบอบันไดบันไดลิง บันไดเสือกกัน
ก็ต้องทายต่อเนื่องพ่อ หลังจากที่ติดแล้วอ่าเหลือติด สละ เอาไปติดอยู่หัน หลังจากนั้นเราก็มาทำการติดตั้ง ตอกสมอ อ่า เออ เดี๋ยวจังมือหน้าจังหาอัน ไอ้ที่ยาวๆเก่ามาเสริม มื้อนี้ค่ำแล้วติดไว้ก่อน โอ้ย ตอกถืกตาเจ้าของเนี่ยล่ะ <laughs>
ตีแมงแผลอยู่บ่เนาะ
สวนแพะ <laughs> สวนแพะ
เอาเชือกข้างหน้าหรอวะ
สวนแพะโอ้ยมันแพะนี่แกะเด้นี่ โอ้ยแกะเด้
แผล
โอ้ย
เขา
มันเหมือนกันกับแกะซื้อแพะนั่น
โอ้คือว่าเนาะ
โอ้ย ฮะ
แผลเนาะ
บรรยากาศแดดลมลมตก มื้อนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจแล้ว
เขาไปยิงเมื่อคืนเขาแม่น
ฮะ แล้วก็อีไปไว้บ่องเก่า อ่า